สวัสดีค่ะมานี่ค่ามาเบิงอันพ่อขาเเพื่อนที่นะคะพ่อขาเเลื่อนที่มาขายกางเกงยีนนะยรนยืดยางไปตามบ้านเลยเรื่อยค่ะมาขายเกงยีนเนาะค่ะเนาะก็คอยุ่นนไปค่ะพี่้องุหนุนไปค่ะเน่ยไปดูกันะรกัก็มี่นี่เพนนน้ก็มาจุดร่งขายของเนาะค่ะเนาะ

Mina, where is Mina? Yes, yeah, it. yeah, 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 it's good. Yeah, yeah. Mm. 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 How much? Same. <laughs> but he give you uh, ten, ten, ten if you want, two or three. He gives you ten, maybe. Yeah. I don't know if you want to come here. It's a common to be crying. Okay.

พี่ดอกอันนี้เท่นอันนี้เนมือหนึ่งือเป็นสองมืออยู่นี่ค่ะเป็นสองมือยู่นี่ค่ะค่ะเป็นเป็นมขายกัสีนุนนุนเพิ่นะคะพี่้องค่ะุเแม่น already แม่นน เป็นสภาเมือสองค่ะพี่น้องค้ามันก็จะเดินขายเป็นสภาเมือสองเน่อจากคตนเรียนะเดเราบอกว่าติดเครื่องมาบ้านที่สร้อยทันไปสองโตสรอยมันไปสองโตนะคะมันไม่ได้่บ้า Uh, uh, usinionyeshe uh, yeah, i go um, take this yeah, no, where you go? try sineng asuingi apo pembeni kwa nani anakuona ah. nani anakuona

ไอขมแบคอ t โอเคอันได้สโกก็จะไปล่องมึงค่ะไปล่องไซบูน่นคะอาจจะไปล่องไซบนะคะแล้วก็เดุกคนเราก็มาเป็นขายของี่เน่ะไปเลือเรกเป็นแล้วก็แสดงยเดี๋ยวไปล่องไซบน่ก่อนนะคะไปล่องไซก่อนนะคะได้โตเนิ่งค่ะ มันมีสายเนี่ยมันมีสายอเงียคือซื้อี้ยกับแม่เลยผนาัวนี้ก็สวยเนี่ยผ้าังนี้ไม่สวยเลยค่ะตัเนียา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เป็นตลาดนัดเคลื่อนที่นะคะพี่น้องคะจะล่องไซกันเบิงแล้วลนกันค่ะล่องกันเด้อไอ้ไซตรงไหนเอาใส่เลยใส่เลยเนี่ยเป็นจังจีลราค่ะตลาดนัดเคลื่อนที่เพื่อส่กันไปนะคะพี่น้องคะเออนสวยนะพุนนุนใบพุนโตสองโตสองชั้นเลยเดียวเดียวมันคุ้มากัไหมเดียวพันใส่เมื่อกี้ก็สวยเขาจะใส่ซื้อไปไหนไม่รู้นะคะมันใสก็ไปเที่ยวค่ะผู้บริวาร นายใครใส่แล้วมาแทมมี่เธอใส่ตัวไหนอ็มมงมันยัดจนไทานเอออีเดมมี่ยัดของเขาจนจะพอทะลุยัดแบบวิจายเลยอะอนกถังยังกระโดดอะไรอีกยืนถ่ายแล้วมันเอาไปตั้งหลายตัวสฮยช่วยไหมแทมมี่ช่วยช่วยชวยช่วยชวยระบายระบายระบายรวมยังสุด

ะะ้พ so ี like. ่นอนค่ะเมืองี้เหรอเอยเงมันรวมพูดพี่นองเอ้ยผนช็อตนี่แต่ว่าอันนี้ผ้าดีนะ เนื้อผามันดีแต่ว่ามันรวมมารวมจนแบบคู่วบคู่บวเอ้ยรือคู่บัวกระไดกันแล้วนะคะกระไดกันอันเป็นเป็นโตละเมินพี่น้องสน่อสร้อยเพิ่นไปนะคะเนาะกระอะกระโคนละโตกระโคนละโตค่ะพี่น้องคะค่ะกระจ้ว้แค่นี้นะคะเนาะสนับสนุนเินไปนะคะพี่น้องคะบ๊ายบายจ้า